สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการของกินบ้านเฮาเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาเก็บไกนะครับ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะครับผม หลายคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับ ผมว่าสาหร่ายไกนี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ริมน้ำโขงบริเวณบ้านหาดไคร้นะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศริมน้ำโขงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่หาดทรายด้านล่างนะครับ ทางลงนะครับ เพื่อไปเก็บไก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับผม อากาศจะเย็นแล้วก็สาหร่ายไก่จะขึ้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดำๆนี่ครับ อันนี้คือสาหร่ายไก่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเก็บนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเขียวๆนี่ก็คือไก่นะครับ อันนี้ชาวบ้านเขาก็มานั่งเก็บกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปดูสำรวจนะครับว่าสาหร่ายไก่ของเราหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเขียวๆเนี่ยครับ อันนี้น้ำแห้งแล้วนะครับ มันก็เลยเห็นชัดนะครับ แต่ที่เราจะเอาไปกินจริงๆก็จะเป็นตรงที่กลางน้ำนิดนึงนะครับ ตรงที่น้ำไหลครับ ที่คนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าไก่จะมีความบริสุทธิ์กว่านะครับ สะอาดกว่านั่นเองนะครับ ครับผม อันนี้แม่ก็จะลงไปเก็บไก่นะครับ ลองสำรวจดูก่อนนะครับ ตรงริมๆนะครับ แต่ก็คงจะต้องไปตรงกลางนั่นนะครับ ที่ชาวบ้านเขาอยู่นะครับ ตรงนั้นไก่น่าจะสวยกว่านะครับ แต่นี่จะเอาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ว่าไก่มันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเขียวๆนะครับ คล้ายๆสาหร่ายนะครับ ก็คือสาหร่ายน้ำจืดนะครับ ทุกคน นี่ครับ สีเขียวๆนะครับ เป็นเส้นนะครับสำหรับสาหร่ายไก่นะครับ ผมก็จะขึ้นในช่วงฤดูหนาวนะครับผม
อืม
ช่วงที่แม่น้ำโขงลดระดับลงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเหมาะสมนะครับ เย็นนะครับ ก็จะทำให้เกิดสาหร่ายไก่ขึ้นบริเวณหินนะครับ ผมที่มีน้ำไหลนั่นเองนะครับ ถิ่นของไก่ก็มีอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ผมหลายจังหวัดเลยอย่างเช่นเชียงรายน่านนะครับ พะเยานะครับ รวมถึงจังหวัดแพร่นะครับ เท่าที่รู้มานะครับ ก็ถือเป็นอาหารที่ชาวบ้านแล้วก็คนพื้นเมืองเชียงของนะครับ นิยมรับประทานกันนะครับในช่วงนี้นะครับ สามารถเอาไปแกงนะครับ เอาไปทำเป็นสาหร่ายทรงเครื่องได้นะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีการทำไปเป็นไก่ยี่นะครับผม ถือเป็นเมนู signature เลยนะครับ ของสาหร่ายไก่แม่น้ำโขงนั่นเองนะครับ ครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศของการเก็บไก่ให้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เรานะครับผมตั้งหน้าตั้งตาเก็บไกนะครับ ก็ได้ปริมาณที่พอสมควรแล้วนะครับผม เราก็จะนำมาล้างนะครับ แล้วก็เอามามัดเป็นพวงนะครับผม แล้วก็นำไปเก็บนะครับที่บ้านนะครับ อาจจะไปแกงแล้วก็หรือจะเอาไปทำเป็นไก่ยีแล้วก็ไก่ทรงเครื่องได้เลยนะครับ นี่ครับหน้าตา สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ